สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายมาตรา ห้าสิบเก้า วรรคห้า แต่จะ อธิบายประกอบกับ คำพิพากษา เกี่ยวกับเรื่องการกระทำโดยงดเว้นเนาะ เพราะว่ามาตรา ห้าสิบเก้า วรรคห้าเนี่ย โดยหลักๆจะ กล่าวถึงการกระทำโดยงดเว้น เดี๋ยว มาตรา ห้าสิบเก้า วรรคห้า บัญญัติว่าการกระทำให้หมายความรวมถึงการให้เกิดผลอันหนึ่งอันใดขึ้นโดยงดเว้นการที่จะต้องกระทำเพื่อป้องกันผลนั้นด้วย การงดเว้นที่จะต้องกระทำก็คือการไม่เคลื่อนไหวร่างกาย โดยรู้สำนึก ก็คืออยู่ภายใต้บังคับของจิตใจนั่นเอง เราจะมา ยกตัวอย่างคำพิพากษาฎีกาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น ฎีกาที่ หนึ่งเก้าศูนย์เก้าทับสองพันห้าร้อยสิบหก จำเลยขับรถยนต์บรรทุกเสาไฟฟ้ามาตามถนนในเวลากลางคืน ล้อรถพ่วงที่จำเลยขับ หลุด ทำให้เสาไฟตกลงมาขวางถนน จำเลยไม่ได้ จัดให้มีโคมไฟหรือว่าเครื่อง สัญญาณอย่างอื่นเพื่อให้ผู้ใช้รถเห็นเสาไฟที่ขวางถนนอยู่นั้น เป็นเหตุให้รถที่แล่นมา ชนเสามีคนตายและบาดเจ็บ ถือได้ว่าจำเลยกระทำโดยประมาท และผลเสียหายเกิด เกิดจากการที่จำเลยงดเว้น การที่จะต้องกระทำเพื่อป้องกันผลนั้น จึงมีความ จึงมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าหนึ่ง และมาตรา สามร้อย ข้อสังเกตของฎีกานี้นะคะ จำเลยมีหน้าที่ที่จะต้อง จัดให้มีโคมไฟหรือเครื่องสัญญาณอย่างอื่น เป็นหน้าที่ซึ่งเกิดจากการกระทำก่อนๆของตนคือการขับรถ จนทำให้เสาตกลงมาขวางถนน เราก็มาฎีกาที่สองเนาะฎีกาที่ สองสองหนึ่งศูนย์ทับสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แม้จำเลยจอดรถใน ไหล่ทางด้านซ้ายของถนนในลักษณะที่ไม่กีดขวาง ทางจราจรแต่เป็นเวลาค่ำมืด แต่เป็นเวลามืดค่ำไม่ได้เปิดไฟหรือใช้แสงสว่างตามที่กำหนดในกฎกระทรวงเพื่อเป็นสัญญาณให้ผู้ขับขี่มองเห็นรถที่จอดอยู่จนเป็นเหตุให้ผู้ตายขับรถพุ่งเข้าชนท้าย รถยนต์ ชนท้ายรถคันที่จำเลยจอดอยู่ทำให้ผู้ตายถึงแก่ความตายความตายเป็นผลโดยตรง ที่เกิดขึ้นจากความประมาทของจำเลยที่งดเว้น การที่จะต้องกระทำเพื่อป้องกันผล แม้ผู้ตายจะมีส่วนประมาทอยู่ด้วยก็ตาม ฎีกาที่ หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกสี่หนึ่งสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันเวลาเกิดเหตุ จำเลยพาผู้เสียหายซึ่งเป็นหญิงคนรักนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ ระหว่างทางได้เกิดอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์ที่จำเลยขับ ล้มลงทำให้ผู้เสียหายตกจากรถจักรยานยนต์ได้รับอันตรายสาหัสนอนหมดสติในพงหญ้าข้างทาง แล้วจำเลยหลบหนีไม่ให้ความช่วยเหลือ ทิ้งให้ผู้เสียหายนอนหมดสติ ในที่เกิดเหตุ เป็นเวลาถึงแปดวัน และไม่ได้แจ้งให้มารดาผู้เสียหายทราบ จนมีผู้พบผู้เสียหาย จำเลยย่อมเล็งเห็นผลได้ว่าการงดเว้นไม่ให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายอาจถึงแก่ความตายได้ เมื่อผู้เสียหายไม่ถึงแก่ความตายจำเลยจึงมีความผิดฐาน พยายามฆ่าผู้อื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองแปดแปดประกอบมาตราแปดสิบและมาตราห้าสิบเก้าวรรคท้าย ข้อสังเกตนะคะ ก็มีข้อเท็จจริงว่า ระหว่างทางจำเลยได้จับมือผู้เสียหายไปกอดไว้และเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ที่จำเลยขับล้มลงทำให้ผู้เสียหายตกลงจากรถ ได้รับอันตรายสาหัสนอนหมดสติในพงหญ้าข้างทาง การกระทำและผลที่เกิดขึ้น เพียงเท่านี้จำเลยก็มีความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายสาหัสตามมาตราสามร้อยแล้ว ความผิดตามมาตราสามร้อยศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ภาคสี่พิพากษาลงโทษจำเลย และศาลฎีกาก็เห็นพ้องด้วย ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำเลยฐานพยายามฆ่าผู้เสียหายตามมาตราสองแปดแปดประกอบมาตราแปดสิบด้วยแต่ศาลอุทธรณ์ภาคสี่ยกฟ้องในข้อหานี้ พนักงานอัยการซึ่งเป็นโจทก์จึงได้ฎีกา ทำให้ศาลฎีกาลงโทษจำเลยในความผิดฐานพยายามฆ่า ก็คือการที่จำเลยขับรถล้มแล้วจำเลยหลบหนีไม่ให้ความช่วยเหลือทิ้งให้ผู้เสียหายนอนหมดสติ ในที่เกิดเหตุนานถึงแปดวันโดยไม่แจ้งให้บิดามารดา ของผู้เสียหายทราบจนมีผู้ไปพบและช่วยเหลือผู้เสียหายผู้เสียหายจึงไม่ถึงแก่ความตาย กรณีเช่นนี้จำเลยจะมีความผิดฐานพยายามฆ่าผู้เสียหายหรือไม่อย่างไร เรามาดูมาตราสองแปดแปดกันนะคะองค์ประกอบภายนอกของมาตราสองแปดแปด ก็คือ หนึ่ง ผู้ใด สอง ฆ่า สาม ผู้อื่น ส่วนองค์ประกอบภายในก็คือเจตนา เจตนาในที่นี้ก็คือเจตนาฆ่านั่นเอง จำเลยมีความผิดตามมาตราสองแปดแปดเพราะจำเลยฆ่าผู้เสียหายเป็นการฆ่าโดยการกระทำโดยงดเว้น ตามมาตราห้าสิบเก้าวรรคท้าย การฆ่า โดยการงดเว้นตามมาตราห้าสิบเก้าวรรคท้ายคือการไม่ช่วยผู้ตกอยู่ในภัยอันตราย ซึ่งตนมีหน้าที่โดยเฉพาะที่จะต้องช่วย เพราะตนขับรถล้ม ขับรถล้มล้มลงทำให้ผู้เสียหายตกลงจากรถ อาจกล่าวได้ว่า เป็นกรณี หน้าที่อันเกิดจากการกระทำ ก่อนๆของตน การกระทำก่อนๆก็คือการที่ขับรถล้มทำให้ผู้เสียหายตกลง ไปนอนหมดสตินั่นเอง จำเลยมีเจตนาฆ่า โดยศาลฎีกาก็ วินิจฉัยว่าเป็นเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล เมื่อผู้ถูกฆ่าไม่ตายจำเลยก็ผิดฐานพยายามฆ่าตามมาตราสองแปดแปดประกอบมาตราแปดสิบตามที่โจทก์ฟ้อง เราก็จะมากล่าวกันโดยสรุปอีกทีหนึ่งนะคะว่าศาลฎีกาลงโทษจำเลยในการกระทำตอนแรกขับรถล้มเป็นเหตุให้ผู้เสียหายตกจากรถรับอันตรายสาหัสตามมาตราสามร้อย และการกระทำตอนหลังหลบหนีไม่ช่วยผู้เสียหายโดยปล่อยให้นอนอยู่ในพงหญ้าข้างทาง ถึงแปดวัน ตามมาตราสองแปดแปดประกอบมาตราแปดสิบ หมายเหตุนะคะฆ่า ในที่นี้หมายถึงฆ่าโดยงดเว้นและเจตนาฆ่า โดยเล็งเห็นผล โดยการลงโทษในความผิดตามมาตราสองแปดแปดประกอบมาตราแปดสิบอีกกระทงหนึ่งซึ่งหมายความว่าต่างกรรม กับความผิดตอนแรกตามมาตราสามร้อย กรข้อสังเกตหากผู้เสียหายตายในพงหญ้าในวันที่แปดจำเลยก็ผิดมาตราสองแปดแปดดังนั้นเมื่อผู้เสียหายไม่ตายก็ผิดตามมาตราสองแปดแปดประกอบมาตราแปดสิบ ฎีกานี้จึงเป็นบรรทัดฐานได้ว่าการฆ่าโดยการงดเว้นตามมาตราห้าสิบเก้าวรรคท้ายนั้นกรณีที่ผลของความตาย ของผู้ถูกฆ่าไม่เกิดขึ้น ผู้ที่ฆ่าโดยงดเว้นก็ผิดฐานพยายามฆ่าตามมาตรา สองแปดแปด ประกอบมาตรา แปดสิบ และมาตรา ห้าสิบเก้า วรรคท้ายได้ เปรียบเทียบได้กับกรณีที่แม่เจตนาฆ่าลูก แม่ได้ลงมือฆ่าโดยการไม่ให้นมลูกกิน เป็นการฆ่าโดยการงดเว้น เพราะแม่มีหน้าที่ที่ต้องกระทำเพื่อป้องกันผล คือความตายของลูก หากลูกตายแม่ก็ผิดตามมาตรา สองแปดเก้า อนุสี่ หากลูกไม่ตาย เพราะมีคนช่วยทัน มีคนมาช่วยทัน แม่ก็ผิดมาตรา สองแปดเก้า อนุสี่ ประกอบมาตรา แปดสิบ ได้ เรามาดูตัวอย่าง อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ แดงนักว่ายน้ำอาชีพ เห็นดำกำลังจะจมน้ำตาย หากแดงไม่ช่วย ทุกคนตอบว่าแดงผิดฐานละเว้น ตามมาตรา สามเจ็ดสี่ เท่านั้น หากแดงตัดสินใจว่ายน้ำลงไปช่วย ก่อนที่แดงจะว่ายน้ำเข้าไปถึงตัวดำ แดงจำได้ว่าดำคือศัตรูของตน จึงว่ายน้ำหันหลัง กลับขึ้นมาบนฝั่งปรากฏดำจมน้ำตาย ข้อสังเกตนะคะ กรณีนี้จะถือเป็นการกระทำโดยงดเว้นตามมาตรา ห้าสิบเก้า วรรคท้าย และมีการกระทำอันเป็นการฆ่าได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงว่าการที่แดงสมัครใจลงไปช่วยดำในตอนแรกนั้นมีผลเป็นการตัดโอกาสคนอื่นๆที่กำลังจะว่ายลงไปช่วยหรือไม่ ถ้าขณะที่แดงว่ายน้ำลงไปช่วยในตอนแรก แดงร้องตะโกนบอกคนอื่นๆ ซึ่งเป็นพลเมืองดีและกำลังจะลงไปช่วยว่าไม่ต้อง ฉันช่วยคนเดียวก็พอ โดยแดงต้องการจะแสดงความสามารถว่าตนเองเป็นนักว่ายน้ำ สามารถช่วยดำได้เพียงคนเดียว ได้เพียงคนเดียวได้ ซึ่งถ้าแดงไม่ตะโกนร้องห้าม ก็จะมีคนอื่นๆอีกหลายคนว่ายลงไปช่วยดำ อาจจะทำให้ช่วยดำทัน ดำอาจจะไม่ตาย ถ้าข้อเท็จจริงเป็นเช่นนี้ การที่แดงว่ายน้ำกลับเข้าฝั่ง ก่อนที่จะไปถึงตัวดำ ต้องถือว่าแดงฆ่าดำ เป็นการฆ่าโดยงดเว้นตามมาตรา ห้าสิบเก้า วรรคท้าย ผู้อ่านก็มีผู้อธิบายก็มีฎีกาสามฎีกาเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคำบรรยายเนติบัณฑิตไทยค่ะ ภาคหนึ่ง สมัยเจ็ดสิบ เล่มสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ขอบคุณค่ะ